โอเค สวัสดีครับผม อันนี้ อยู่ในเกมอ่า Epic นะครับผม เกม วันพีช ของเรานั่นเอง วันนี้มีตัวดาโดฟามิงโก้นะครับผมเข้ามา เราก็ต้องมาสุ่ม งบก็ ให้ขึ้นสิบดาวครับผม มันจะขึ้นถึงหรือเปล่านะ เชื่อ นี่ไปเลยครับผมสิบถังแรก ไม่ออกครับผม ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบครั้งแล้วนะครับ อือหือหกสิบครั้ง เอส เอส ยังไม่ออก เจ็ดสิบ โอ้โห รอมาทำไมเนี่ย แปดสิบครับผม เก้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยถังแล้วนะครับ ตอนนี้ก็โดฟามิงโก้ยังไม่ออกเลย หนึ่งร้อยสิบ ก็จะครบละ ขอลาโดฟามิงโก้ออกมาหน่อย โอเค ตอนนี้สุ่มไปเท่าไหร่แล้วเอ่ย เน็ตผมก็จะช้าหน่อย โอเค ร้อยยี่สิบถัง ไม่ work มา ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบแล้ว โอ้โห โดฟามิงโก้ไม่ออกครับผม ร้อย ห้าสิบครั้งสุดท้ายแล้ว โอเค หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว เอส เอส ไม่ออกเลย คือ วัด เอส ไม่ออกครับผม โดฟามิงโก้ไม่ออกเลยนะ เออ มา สูตรใช้ไม่ได้ละ สุ่มไปเลยสามร้อยถังพอนะครับผม โอ้โห ลองมึงจะมาทำเหี้ยอะไรครับผม เออ สุ่มไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย อืม ลืมนับเลย คนที่ขี้ลืมเนาะ เซ็งครับผม ยี่สิบละ คือมึงแบบรอมึงจะมาทำไมวะ เออ โอ้ เครียดเลยนะผม สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ยาวๆเลยนะผม หัวร้อนละ เจ็ดสิบ คือโดฟาร์มไม่ออกเลยอะ คือไม่ออกมาแต่ตัวเกลือทั้งนั้นอะ โอ้ เซ็งครับผม โอเค รอบที่เท่าไหร่เนี่ย ไม่มีแววออกเลยนะ คือเกลือมากเลยครั้งเนี้ย เกลือ โอ้ย เกลือในขนาดนี้ ถึงร้อยละเลยห้าสิบตังค์ครับผม ร้อยสิบถังผ่านไปครับผม ไว้มันหอกครับผม โอ้โห โซโลมาอีก โอ้ ฟัก นี่ครบยังวะ โอ้ คือแบบ ไม่ต้องการโซโลอะต้องการโดฟามิงโก้ โอเค ห้าสิบหกครั้งนะ ไม่ออกเลยนะผมฟาร์ม การันตีสองรอบแล้วนะเนี่ย เอ่อ กี่ทีแล้วนะทำไมไม่ได้สักที อ๋อครั้งสุดท้ายแล้ว โอเคครับผม ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม คือแบบเกลือมากครับผม โอ้โห แฟรงกี้ โอ้ สุดจะทนครับผม จะทนจริงๆ เกลือ เนี่ยตกเลย เกลือมาก ได้แค่สองตัว สุ่มแทบตายได้แค่สองตัวนี้โคตรมาก แต่ก็ล้มล็อกอินไปสาม ขาดอีกประมาณสองตัว ดีอันนี้เหรอ ออกมาเลย สวย สี่ตัวแล้ว โอเคประมาณนี้พอนะ เดี๋ยวเก็บเศษที่เหลือเอาละกัน โอเค คลิปตอนนี้ห้านาทีนะ เดี๋ยวครับโปรไฟล์มันก็เดี๋ยว เปิดก่อนนะ มันต้องค่อยๆฟาร์ม ต้องค่อยๆฟาร์มครับผมสิบดาวคงจะ นานมากแน่นอน อืม โดฟามิโก้จะเอาไงดี ตอนนี้ผมก็ได้ แค่นี้มาอีกอะ โอเค ก็คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมาก เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเกรด เอาผมไปอัปเกรดแล้วก็ คลิปหน้าก็จะรีวิวให้ดูแล้วกันว่า skill มันเป็นยังไง สวัสดีครับผม